ไม่ใส่รองเท้า มันไหลมันมันปีนแล้วทีนี้ป้ามันปีนแล้ว หาแล้วไงหาแล้วไง ติด แบบ โอ้โห โอ้โห แมลงสาบเกาะเต็มเลย แมลงสาบเกาะเต็มเลย จังหวะเมื่อกี้ตลกมาก ถังขยะปิว อะไรมันก็แก๊กก็แก๊กด้านหลัง โอ้โห ทะเลสาบเมืองแกน แล้วหมู่บ้านเราจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย โอ้ย แม่น้ำโขงเมืองไทย นะคะ แมลงสาบเต็มเลย เขี่ยมันตกสไปเดอร์แมน ดูดิ มันสร้างความเสียหายขนาดไหนดูดิ สร้างความเสียหาย ขยะปลิวเลยเมื่อกี้หมดถัง ไม่ลงก็ดีแล้ว โอ้ย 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 น่ากินนะ น่าเกลียดตัว น่าล้างจานจริงเลย ดูสิ
สอง กะเพรากะเพราเมื่อวาน
แมลงสาบเต็มอันเนี้ย
สองสามสี่ห้าห้าหก
ดูดิ เอ้าเออเรื่องอะไรเนี่ยขับลุยน้ำ ทหาร โอ้โห โอ้โห เต็มปันจี้เลย โอ้ เต็มเนี้ยเลย